ในคืนนี้เหมือนจะมีแอดมิน abuse นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นแอดมิน abuse หรือเปล่า <laughs> นี่ขนาดเพิ่งเริ่มเปิดคลิปนะ ไม่รู้ว่าแอดมิน abuse คืนนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งเขาจะบวกโชคให้เราทั้งหมด 10,000 โชคว่าอันนี้ไม่แน่ใจ แล้วก็มีโค้ดให้เราอีกนะฮะ ในวันนี้นะครับผมจะมาตามหาแร่ที่หายากที่สุดนะครับ ก็คือ1ใน 100,000 ซึ่งเราจะต้องมาทำภารกิจของ Goblin ก่อน King Goblin อ่ะ นี่ภารกิจในนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมมาที่ภารกิจที่ 4 แล้ว เป็นการจ่ายเงินไปเรื่อยๆนะ จนถึงภารกิจที่ 4 เขาจะต้องการของเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเช่น เขาจะต้องการ emerald ทั้งหมด 5 ชิ้นแล้วก็เงินอีก 20,000 ซึ่งไอ้แร่ไม่เท่าไหร่หรอก ไอ้เงินเนี่ยมันหายากนะ มึงต้องการเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ผมบอกเลยว่ารอบแรกน่าจะ 7,000 ป่ะ รอบแรกน่าจะ 7,000 นะครับ รอบที่ 21,000 รอบที่ 35,000 รอบที่ 4 20,000 บวกไป เท่าไหร่ <laughs> บวกไป อ่ะเดี๋ยวเราไปหา emerald ก่อนดีกว่านะครับ ขั้นแรกเลย เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนเป็นเผ่า draft ก่อน เพราะว่าไอ้เจ้าเผ่าเนี้ยมันมีโอกาสได้แร่ที่ดีแล้วก็ตีแรงขึ้นนะ แร่นะ ใช่ มาก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ฝากด้วยนะฮะดีๆนะครับ มีจัดจำหน่ายเกม The Forge รับ gift game pass รวมถึงมีไก่ Demon และ Angel ด้วยนะครับ ไก่ pickaxe ก็มีนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผมฝากด้วย เดี๋ยวเราหาอะไรมาเล่าๆกันเรา จ้ะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป UgPhone ถูกใจสาย AFK ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่าง ไม่อยู่บ้านให้ UgPhone ช่วยคุณกรอกโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอ ท่านก็จะได้ส่วนลดก็สามารถ AFK ได้ ตกวันละ 10 บาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone ตรงนี้มันมีคนเขาขุดอยู่อะเนี่ย emerald ผมต้องการ emerald พี่ผมขอได้ป่ะพี่ <laughs> อ๋อนั่น ruby อันนั้น ruby โทษที ตอนนี้ผมใส่เป็น achievement ของการ boost luck นะครับในการขุดข้างบนมันขุดไวกว่า เพราะว่าผมเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า เซิร์ฟนี้มีคนจับจองแล้ว แล้วก็เขากินน้ำยาแล้วด้วยไป <laughs> ไอตอน มีคนแล้วไม่เท่าไหร่ไอตอนกินน้ำยานี่ผมออกเลย <laughs> ไม่อยากเอ้ยเราก็ซื้อน้ำยามั้งสิ จริงๆอะผมพยายามเก็บเงินไว้หลังอัปเดตนะ แต่อันนี้น่าจะเป็น Event ธรรมดานะครับ ก็ใช้ไปก่อนแล้วกัน เงินมันก็หายากอยู่แหละ แต่อันนี้ก็จำเป็นนะครับแพม หาจังหวะขุดก่อน ไอ้ไม่ทันได้ไงวะ จังหวะแค่เสี้ยววิมันดันเกิด โอ้ เดี๋ยวผม AFK แล้วก็หา emerald ทั้งหมด 5 เม็ดนะฮะ จากตรงนี้เลย น่าจะก้อนสุดท้ายครับ ได้แล้ว เรียบร้อย ครบ 5 ชิ้น จริงๆ หาจาก basalt core ก็ได้นะทุกคน อ่ะ ครบ 5 ชิ้น basalt core ก็คืออันนี้ นี่ อันเล็กนี่ แต่ผมรู้สึกว่าตีอันใหญ่ไปเลย เพราะว่าเราจะได้มีโอกาสได้ของดีๆด้วย แล้วก็ ไป เอา quest เอ้ยตายก็ได้วะ กระโดดไม่ขึ้นสักที ไม่ต้องโอ้โห ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ปกติมันลดเงินปะวะ <laughs> ผมตายไม่เคยสังเกตเลยว่ามันลดเงินไหมอ่ะเอา quest ไปส่ง ส่งไป เย่ ทีนี้ quest สุดท้ายครับ5 ruby และเงิน 25,000 เป็นแสนเลยที่กูเสียกับมึงไปเนี่ย ตอนแรก 7,000 อ่ะผมตีราคาก่อนแล้วกันแป๊บนึง 25,000 กับ 15,000 40,000 40,000 อีก 20,000 60,000 บวกอีก 10,000 70,000 75,000 77,000 อะที่เราต้องเสียทั้งหมดอะทำไมอะทำไมต้องเอาอะไรกันขนาดนี้อะ ruby 5ลูกครับเราไปหา ruby กันดีกว่าเหมือนเดิม ruby บะซอวายเหมือนเดิมไอจุดเดิมเลย โอ้ยกว่าจะได้เงินมา มึงผ่านเงินกูไปหมดเลย Goblin King ไอ้บ้าเอ๋ยแต่เราก็ต้องทำครับ เราต้องทำเพราะ เราจะลงถ้ำ เออ ตรงนี้ของพี่น้องเอ้ย จริงๆอ่ะมันเริ่มสุ่มแรกแต่เราขุดครั้งแรกนะทุกคนรู้ปะ รู้ปะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมมั่วเอาเอ้ยดิว ruby โอเคได้ ruby มาครับขาดอีกแค่หนึ่งใช่ไหมนี่ขาดอีกแค่หนึ่งเดี๋ยวเราไปส่งกันแล้วทีนี้ประตูพั่มเปิดแล้ว อะไรวะ ได้แล้วมา <sighs> ไปตายซะ <laughs> ขอไปตายอีกรอบหนึ่ง โอ้ยตัวนี้ตีช้าไป มันไม่ใช่อะไรหรอกจะขิงไงจะขิงว่าเกาะถึกไงก็เลย โอ้ยตีเข้าอยู่เว้ย โอ้โหวัยรุ่นตาย <laughs> ตายคู่ไปเอา quest ไปส่งกัน เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะได้กุญแจมาครับเอากุญแจมาไขตรงนี้เลย เรียบร้อย เข้าไป นี่ในนี้แหละของดีผมบอกเลยว่าไอ้แร่ที่มันเรืองแสงไม่ค่อยมีใครเข้ามานะอันจริงตรงนี้ไม่ค่อยมีใครเข้ามาเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยนะครับเลือด 5,000 เนี่ยแล้วก็อีกสีหนึ่งที่เป็นสีเขียว จริงๆมัน drop ได้จริงๆมัน drop ได้จากหลายสีนะชื่อมันชื่อว่า Arcane Crystal นะครับ1ใน 100,000 ไอ้เจ้าคริสตัลเนี้ยมันสามารถ drop ได้จาก Earth สีเขียว Cyan สีฟ้า Light สีขาวแล้วก็ Crimson ได้หมดเลยนะครับแต่มีโอกาสออกยากมากๆเดี๋ยวเราจะรอดูตอนแอดมินอบิวว่าผมจะขุดได้หรือเปล่าแต่ไม่ใช่คลิปนี้นะคลิปนี้จะจบตอนเข้าถ้ำเดี๋ยวเราค่อยไปหาอีกคลิปหนึ่งละกันนะครับ แต่อันนี้ในนี้ต้องมีอะไรแน่ๆ ในอนาคต <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีเกิดมั้งตรงนี้ยังไม่มีครับยังไม่มีเราก็ขุดสีแบบนี้ไว้ก่อนเพราะว่าอันนี้แหละมันจะทำให้เรามีโอกาสได้แร่ที่อยู่ในระดับสูงที่สุดก็คือ1ใน 100,000 เลยซึ่งผมก็ยังไม่ได้นะและโคตรถึกโคตรแข็ง <laughs> แข็งจริงเราขุดพวกไอ้แร่ธรรมดาออกก่อนก็ได้นะเนี่ยขุดพวกนี้ออกก่อนก็ได้พวกที่มันมี สีมันจะได้เกิด อ้าวทำไมผมกันไม่ได้วะเอ้าแป๊บนึงนะ เอ้า เอ้ยผม กดก่อนมันตีแต่มันไม่กัน หรือว่าเราอยู่ใกล้มันก็ไอ้นี่แล้ววะไอ้ตัวเนี้ย ไม่สิ เนี่ยกดไม่ได้เว้ยแต่พอกดก่อนมันก็ไม่กันพอกดหลังก็ไม่ติดอ่ะติดแล้ว และสีไม่ค่อยออกเนี่ยเราก็ขุดในนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวแอดมินอบิวมาเราก็จะน่าจะมีโอกาสได้เนาะขุดอยู่ในนี้แหละเราเปิดถ้ำไว้ก่อนเลยเดี๋ยวพอแอดมินอบิวมาเดี๋ยวเรามาขุดในนี้เลยแต่ข้อเสียของมันอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีไอ้แร่พวกที่แบบเป็นแร่ลาวานะ เราก็จะมีโอกาสได้ของน้อยนะ ถ้าเข้ามาในนี้มีไงนี่ไงเนี่ยเกิดแล้วอันนี้ earth ครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นของดีอยู่รึบกินเข้าไปโยนทิ้ง ได้ของอะไรอีกแล้วก็ไม่รู้ว่า อ่ะประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้วิธีการเปิดถ้ำนะครับแล้วก็รีบทำก่อนที่แอดมินอบิวจะมาก็คือตอนตี 1เนาะแล้วก็นี่ฮะโค้ดอยู่ใต้คลิปอย่าลืมใส่ตอนหลังตี 1ขออีกอันหนึ่งแล้วกันก่อนจบคลิปโชคดีได้เลยทำไงเนี่ย <laughs> มันจะมีโอกาส drop เป็น rainbow ด้วยนะอันนั้นก็ดีอยู่ แต่โคตรยากอะ <laughs> แล้วได้อันเดียวด้วยนะประเด็นอะโอเคประมาณนี้ครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะบ๊ายบาย